รถดีรถดีรถดี
เอาดี
เค็ม โอ้โห
อะไรอะพริกนี่โอ้โหจะหอมแดง
โอ้ยสบายแต่ไม่มีเนื้อแตงโม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราอยู่ไปวันๆ Channel ด้วยนะครับ รักพวกเราน้อยๆแต่รักกันนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามพวกเรา ขอบคุณครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้อาผมมีปัญหาทำไมมีปัญหากับพี่คนกลางเหรอ เรื่องนี้
แตงโม ผมกินเลยผมกินเข้ามันลูกเดียวแล้วนะมันพูดมาเดือนกว่าแหละ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยไปเก็บผมให้มันสลิงหนึ่ง
ไม่เป็นไร เดือนกว่าเลยใช่ป่ะไม่เป็นไร เนี่ยเดี๋ยวจะพัก กูจะพาไป
เอาสลิงหนึ่งเลย
มันมีคนรู้ที่
ไป
รู้ที่ป่ะ
เดี๋ยวผมพาไป
รู้ที่เหรอ
รู้ที่
เออ
นกพิมรู้ที่
ไป
เอาไงนี่เพราะความแค้นเลย
แค้นล้วน
ๆมึงรอกินเลยมึงรอกินเลยมึงรอกินมึงไม่ต้องไปไหนนะอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปเอายันดงเลย
ไปยันดงเลยเหรอเฮ้ย
กูไม่ต้องซื้อด้วย
กูมีเป็นดง
เออ
ไปรออะไรแล้วเก็บของนี่ไป ไปขโมยแตงโม มืดแล้ว
นี่นี่เนี่ยลูกเนี้ยได้จาก เนี่ย ลูกเนี้ย
ขโมยขโมยอ๋อทุกคนแก้ข่าวก่อนไม่ได้ขโมยอันนี้เป็นสวนของน้องพีเองนะครับน้องพีเขาปลูกแตงโมทิ้งไว้เราก็เลยมาเอาไปทำคลิปนะครับคลิปเนี้ยที่เราได้ดูกันเนี่ยได้มาจากแตงโมอันเนี้ยอยากรู้ว่าเราไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะครับ
เราพาดูเลยได้ไหมว่าแดงไม่แดง
เฮ้ยลูกนี้ได้ โอเคครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอาแตงโมไปทำอะไรวันนี้ได้แตงโมนะยังไม่บอกพรุ่งนี้หรอกไปรอดูต่อ โอ้โห เมื่อกี้พี่มึงทวงกี่ลูก ทวงกี่ลูก
ผมกินลูกเดียวไหมมันสองลูกเลย
เฮ้ย
พอแล้วยังเอาเข้าเยอะ
ไม่ลองผ่าดูอุ้ยไม่ลองผ่าดูสักลูกหรอว่ามันแดงจริงปะ
แดงนี่เดี๋ยวมันใจ
แต่แตงโมอ่ะมันต้องตัด ข้ามวันเพื่อที่ให้มัน
มันลืม
มันลืมต้น
ใช่ ลืมต้นแล้วนี่เอากระปิ๊บกระปิ๊บเข้ามาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชอบบอกอย่าไปเอาของเขาเยอะ แม่งไม่มีที่จะหอบนะ ดูมันเลือกลูกลูกดูมันเลือกดูมันเลือก
One hour later.
เขา action แล้ว
สวัสดีครับสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มันไม่ถูก
ยัง
ยังยังยัง
ไม่เริ่มเลย
มันติดตามดี
เอาเหรอ อ๋อเอาแต่เริ่มเอาแต่เริ่มใช่ไหมเฮ้ยเออว่ะลองเปลี่ยนแนวเปิดคลิปมั่งจากที่เราสวัสดีก็เป็น เปิดคลิปมาปุ๊บ action ไปเลย
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราอยู่วันนั้นนะครับเดี๋ยวผมเอาเบียร์แป๊บ
แต่ละคนโอ้ยอย่าให้หัวเราะเยอะเดี๋ยวปวดท้อง โอเคมาสวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมา เล่นเกมกันบ้างนะเพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานไปขโมยแตงโมเมื่อวานไปขโมยแตงโมมาได้แตงโมมาแล้ววันนี้มาเล่นเกมกันดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมกันเลยตั้งแต่เราทำกิจกรรมร่วมกันมาใช่ไหมวันนี้เกมก็คือเสี่ยงทายกินแตงโมครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันแล้วเดี๋ยวมาเล่นกัน
ใช่ พูดง่ายเก็บที่แตก
ไป วิธีการทำ
เริ่มเลยอันดับแรกเลยเราต้องเจาะแตงโมก่อนมาก่อนจะไป ดูอย่างอื่น นี่เป็นแตงโมที่ พี่ชาติขโมยมานะคะ เอาแล้วไง อันดับแรกเลยนี่ค่ะมะนาว นี่นะคะ
หมายเสียบเข้าไปครับ
พอ หอมหอม
หอมดอกผักขะแยง จิ้มเข้าไป นี่ เดี๋ยวต้องหามุมลงเอ้ยเป็นไง
อันต่อไปคือ
อันนี้คือโอ้
ลูก
ลูกชิ้น
ลูกซีนลูกซีนลูกซีน
บุ๊บ
เสียบเข้าไป ลูกชิ้นใหญ่เกินไป ต้องเหลาต้องเหลา
ลูกชิ้นต้องไปใส่อันใหญ่ อันนี้อันใหญ่
อันนี้คือ
องุ่น
องุ่นอ๋อ แตงโมองุ่น
อืมมันต้องใส่เป็นแนวยาวครับทุกคนเพราะว่า มันไม่พอ ไง เป็น สองเม็ด อันนี้ลูกชิ้นมาแล้วไหม ใช่ไหม เห็นไหม โอ้อันนี้เข้าได้สบาย
มันต้องเหลานิดนึง
One hour later.
ไปเล่นเกมไหมครับทุกคนพร้อมแล้วแตงโมส้ม มาทีมงาน เร็ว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  พร้อมแล้ว
บอกเลยว่า ที่แต่แน่ เนี่ยลาบ
ไม้ที่ยิบเลย โอ้มีใหญ่มีเล็กด้วย
อ้าวไม่ธรรมดา
ใช่
อ้าวคนทำไมไม้มันเยอะจังอะ
จริงๆแม่ตอนนี้กินแรงสุดเลย
อะไร
ปลา
ในเนี้ย ในเนี้ยยี่สิบไม้เนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ปลาร้า
มีแต่ปลาร้า
ไม่จริงหรอกเนี่ยไม่เอาเน่
อันไหน
เนี่ย เด่นจัด
หนอมันเด่นเกิน
เอาหน่อยออกไหม
อืม อ่าให้เด็กๆก่อนให้เด็กๆก่อนเพราะว่าเขาที่หลังได้
อ่ะ
อ่าไป
ใครไม้แรก
เด็กคนหน้าอะไรเข้าแถวเข้าแถวนั่งกันเองหนึ่ง
โอ้โหถึงขั้นต้อง
เร็วเร็ว
พนมมือเลยทีเดียวเลยเหรอ
เข้าแถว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  เออ
ช่วยลูกด้วยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหดวงนี่
คุณได้ความหล่อแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะแตงแตงโมเหรอ
กินเฮ้ยได้อยู่รถดีรถดีรถดีอ่ะ
อ่า เอากินดิกินดิ
กินรถดี
ได้อะไรกินอันนั้น กดเข้าไปแล้วรสดี
เค็ม
แตงโมสรุปว่าดีไหม
ดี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 ถือว่าถือว่ายังใช้ได้ยังใช้ได้
ดีใช่ไหม อ่าโอเคเอาคนต่อไป
อ่าก็ต่อไป
ได้ได้ปลาร้าเปล่าวะ
ได้หมดได้หมด
ปี้เลย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
พริกก็ดิ
โอ้โหแต่ทำไมมือมันดีกันจังอ่ะ ดูแต่ละคนดิแต่ได้แตงโมนะ
ซอสพริกแอนซอสมะเขือเทศ
อ่าปั๊บเข้าไป
เผ็ดแน่
มองกล้องมองกล้องด้วยเป็นไงรสชาติ
น้ำจิ้มเลยอร่อย
อร่อยเลยอ่ะโอ้แจ่มเอาคนต่อไป
อร่อย เอา เอาถือว่าเรายังไม่ลายที่สุด
นะเฮ้ยมีอีกเพราะคุณต้องเล่นอีกหลายรอบมันจะไม่หมดง่าย
อ้าว
คุณอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
เฮ้ยเล่นเกมดิคุณต้องโหความสามัคคีไม่มีเลย
อร่อย
ฮะอร่อยอ่ะสรุปแล้วเมื่อกี้อร่อย
อร่อย
อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ดูอันนี้ ปั๊บ ถ้าหยิบแล้วต้องดึงเลยนะครับ
ห้าปลาร้าใช่ไหม
ถ้าโดนไม้ไหนต้องเอาเลยนะ
ว่าห้าปลาร้าใช่ไหม
นี่เวลาอยู่นี่ไม่อันนี้ก็อันเนี้ย เพราะมันโคตรใหญ่
<laughs> มัน เออดึงปั๊บ อ๋อสบายหอม
เฮ้ยหอม
หอมหอมแดง
โอ้โห
แล้วมันมีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยสบายแต่ไม่มีเนื้อแตงโมเลย โอ้ยสบาย
เออ
โอ้ขาดปลาร้าเดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาปลาร้า
เนี่ยหั่น
เออ
อันนี้อบอบอบไว้ก่อนได้ไหม
หั่นนาเขาเส้ง
มองกล้องอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อันอันนี้เราอบไว้ก่อนได้ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่คุณเลย
เอาเพื่อเราได้ปัญหารอบมาไง
อ่า
คุณเลือกไว้แล้ว
แล้ว
แต่มันต้องมีอะไรหลุดมั้งเลย
<laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่น่าหลุดนะ มับ โอ้โหไงเฮ้ย
เป็นอย่างของฉัน
พรุ่งนี้หายใจจมูกโล่งเลยกินหอมแดง
ขึ้นจมูกขึ้น
<laughs> กินกินเบียร์มาอร่อยอร่อยเจอหอมแดงอ้าวทานต่อไปครับ
ใส่แล้วไงฮะ
<laughs> ไม่เหลือเส้นแตงโมเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ชอบอันอันใหญ่ๆเขาว่าจะเล็กนะ
หยิบไม้ไหนอันนั้นเลยปั๊บไม่ต้องเลือกเยอะเหมือนกันทุกไม้
ลูกใหญ่ๆ จริงอะ
โอ้โหนี่ ปลาร้า
อะไรปลาร้าก็มีก็
ปลาร้ากับพริก
ปลาร้า
กระเทียม
อ่าให้ครบสูตร
ครบ
เฮ้ยครบ
ว่ะอันนี้
ถือว่าเออถือว่าดีถือว่าดี
สูตรเลย
อืมโหปลาร้าเป็นตัวเลย
เอาดิ
เอาเขาแถวที่เหมือนเดิมดิเมื่อกี้ใครต่ออะอาม
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหนี่ก็เอาเปรียบน้องๆมันดิเรารู้ดิว่าคืออะไรคืออะไร
คุณรู้เปล่าแล้วอันไหนอยู่อันไหน
จำไม่ได้แล้ว
เออ คุณรู้เปล่า คุณอาจจะเป็นผู้โชคดี หรือผู้โชคร้ายก็ได้นะ
เอ๊ะทำไมก้มต่ำ
แปลก
เออเอียงมานี่ก็อันนู้นอันนู้น
อ่ะถ้าไม่งั้นคุณให้พวกนี้น้องๆมาหยิบให้ก็ได้อ่ะ
ได้
อ่ะไป
ปั๊บเนี่ยแหละ นี่เลยเออ
ได้อะไรได้อะไร
เฮ้ยอันนี้มีอันนี้มีปลาร้ามีพริก มีกระเทียมมีมะนาวพร้อมเลยนะเห็นเปล่าเห็นเปล่าอันนี้คือครบ
อันนี้
อันนี้คือครบนะครับ มาเป็นเซต
หมดแล้วหัวปลา
เราพลาดแล้ว
อืมอันนี้อร่อย
นะ
มีข้าวเหนียวป่ะ
หมดในเมื่อวานแล้ว
อือหือดูดิไปได้ครับอ๋อต่อไป เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
โอ้โห กูบอกแล้วอย่าไปยิบอันนี้
ต้นมันเลย
ว่ามันใหญ่ว่ามันใหญ่แปลก
ได้ปลาร้าไม่มีอะไรด้วยปลาร้าดิบ เค็ม
ๆพวกเราจะไปยิบอันนะ
ตอนแรกอันแรกอันแรกไม้แรกได้เลยนะรสดี
เออ
ไม้สองปลาร้า
เอาต่อไป
เอา
อ่าบ้า
กระเทียมไหม
ต้องกระเทียมเปล่าอ๋อโอเคโอเคโอเครอด
เออไม่หยิบเมื่อกี้แบงค์กูมั้ง
ว่าส่วนนั้นส่วนปลาร้าทั้งหมด
ของนี้หมดแล้ว
ว่าไง
ไม่รู้ผมโดนไปแล้ว
เฮ้ยแต่ตั้งแต่หยิบมาเนี่ย ยังไม่มีใครได้ของดีเลยนะ
ใช่
ถ้าอันเล็กๆก็จะ
ไม่มีใครได้ของดีเลยเนี่ย มีมีได้คนเดียวที่เป็นแตงโมจิ้มพริกเกลือ
อันเล็กๆที่มันว่าพริก
โหเลือกนานจัง
ว่าน่าจะพริกพริกเอานั่นมาข้าม
อ๋ออันนี้เมื่อกี้กินอะไรเข้าไป
เมื่อกี้
หอมแดง
ของดีเลยครับเลยยังไม่ได้
เฮ้ยนี่เหลือได้ของดีแล้วเนี่ย
ได้แต่ภาคผลไม้
แล้วก็ไม่มีเนื้อติดเลย
แล้วเล่นของไม่ดีกันไปหมดแล้ว
แตงโมไม่มีเลย
เออเอาแตงโมมีปะมี
ของดีก็มี
อะไรอ่ะ
นะมาคำเจี๊ย
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยได้ดีแล้วเริ่มได้ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะอ่ะหยิบให้อันนี้หยิบให้อันนี้
ดีดี
เออเออใหญ่ๆเลยกู
อ่าลูกชิ้น
โอ้ลูกชิ้นได้ดี
โอ้
แปลก
ลูกชิ้นอร่อยถึงเวลาอีกแล้ว
คนละที่หมายพอดีใช่ไหม
อ่าคนละสี่ไม้อิ่มเลยกะอิ่มเลย
โอ้โหพริก
อ่าเมื่อกี้กินอะไร ตามเมื่อกี้กินอะไรโอ้เนี่ยกินพริกตาม
ปลาร้า
อือหือ อ้าว
อ้าว
มาครับ
น้ำเตะ
เท
ได้พริกได้ปลาร้า ได้มะขาม
อืม เหลือแต่ของดีทั้งนั้นเลยนะตอนเนี้ย
อ่า
อืม
เอ้าของมันอยู่ใกล้กันลง
อ๋อยังเหลือยังเหลือไอ้มูนั่นอีก
มะเขือ
มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เทศ
ผิวพรรณดี
เออ นี่หน่อย
เอาไข่หมู
อืม
ขาหมู
คนละสี่ไม้โอ้ยแค่แค่แค่ไม้แรกก็เพิ่งอืดผอมแล้ว
ขาหมู นี่แหละ หมูมันชิ้นใหญ่มันต้องอันใหญ่
มะนาว
ไม่ได้ดีอะไรเลย อันเดียวชีวิต
เขาเขากินปลาร้ากินพริกกินอะไรกัน
แล้วจะของเปรี้ยวๆอะไรก็ไม่รู้
ช่วงนี้แพ้ท้องอ่ะ
เออแพ้ท้องอ่ะมะนาวงี้หอมแดงงี้
ไปตัวโคตรเปรี้ยวเลย
เหลือคนละไม้ใช่ไหม
งั้นเท่าไหร่
เออของแน่นๆอ่ะอ๋อ
โอ้โหของดีครับอุ้ยองุ่นองุ่น
องุ่น องุ่น
แจ๊ดยิบไปทำไม
องุ่น
เออ
ไอพี่จับให้พี่ไม้ดิเออผัดกัน
เอา
เขาอืดเขาอมแล้ว
แตงโม
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้น้องน่ารักนี่เลย
มึงรอดได้ไงวะ ยังไม่เข้ายังไม่โดดเลย
ไอ้อามอืม
กลางๆอะอาม
นี่ดีกว่า เฮ้ยหมู
อะไร
ได้ของนี้วะเนี่ย
ย่างเลย
คนอื่นเขายังได้กินแตงโมแตงโมกินหมูกินอะไรบ้าง
หอมตะข้าม
เออ
มะนาว
อันนี้ลึกจังเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
มะขาม
มะขามเปียกครับ
มะขาม อันเนี้ยอันนี้ให้อ่านด้านนี้โคตรฮาเลยนะเมื่อกี้กินมะนาวเรานี่กินมะขาม ป๊าบเป็นไง โอ้โห
ไอ้ใบอันนี้มันไม่กดไม่ลงแสดงว่าต้องพูดพูด พูดพูด
น่าจะใหญ่น่าจะเยอะ
พูดมันคืออะไรวะ
เยอะ
แต่อันนี้เรียบเรียบอันนี้อันนี้ไปเยอะหน่อย
ใส่ อย่าไปพิจารณาเยอะหยิบเลย
อืมเรียบเรียบเอาเรียบเรียบดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
อาจจะเป็นกล้องที่แบบ
สอบท้องเลย
แล้วอะไรนะ
กันเทียมกันเทียมไม่ได้
นี่เขาแทมเนื้อแตงโมเขาแทมเนื้อแตงโมติดมาหน่อยนึง
ได้กระเทียมอีกแล้ว
เออก็ยังดียังมีเนื้อแตงโม สี่ไม้ไม่เคยได้ดีเลยสักไม้เดียว
เดี๋ยว กินกระเทียมไม่ถองไม้
อยาก
กินหอมไม่ไม้
อยากได้ปลาร้ามาข้าม อยากได้มู่ไปเข้าก็เนี่ย
กระเทียม โอ้ยสมุนไพร
ไม่ได้
กินก็กินกระเทียมมาแตงโม
ดี ชีวิตนี้ ผมว่าเหลือสองไม้อันนี้อาจจะเหลือแต่ของดีแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้พูดพูดเอาไป
อ่า ปั๊บ อะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่นี่
ขอแบ่งฉันครึ่งไหม
พ่อแล้วกัน
แล้ว แล้วลิ้นแล้วลิ้นเลย ดูนี่อันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้ว่ะ
เออพูดพูดอะ
อันหนึ่งอะไรวะอันสุดท้าย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าขายต่อ
มะนาว ไม่ไม่เอาไม่เอาหรอกเพราะเพราะรู้แล้วมันพเยอะมันไม่สนิท
อันสุดท้าย เออ
อ๋อชิ้นมะนาวมันใหญ่ไงมันลงลึก
โอ้โหสนุกเลยอ่ะ
ฝุ่นเลยอะ
มะนาวเปรี้ยวนะ
เออถ้าไอ้พวกมะนาวกระเทียมอะไรคุยพวกได้ มะนาวมาข้ามอะไรเงี้ย
กินกับปลาร้าโคตรเข้าเลย
เออ
อร่อยเฮ้ย
เออโอ้ย
แล้วดีสิ
เฮ้ยผมก็โดนเหมือนกันนะ
อือหือ
เดี๋ยว
เมียกูไม่เอาอะไรดีๆใส่มาให้เลยมีของดีอย่างว่าเมียองุ่นลูกเดียวเองเหรอ
เลยยอมได้มูต้องหมายเลย
ไปทำได้เป็นสองไม้เลยเหรอ
อืม องุ่นด้วยองุ่น
พูดนะโอ้โห มากินในห้องดี ของพวกเราอะ ปลาร้าปลาร้า
โอ้โหเลอออกเลยเฮ้ย
บอกแล้ว
แล้วต้องโดนหอมด้วย
อยากกินเยอะ อยากกินเยอะคนอื่นเขาเห็นไหมโอ้โหอิ่มดิ
เลยป๊อป ดับกลินไอ้นี้หมดเลย
กินอะไรเอาอะ
ไอ้ มีมีตะกี้กระเทียมมาเลย
กระเทียมไปสองไม้โอโอเคไปดูแล้วกันครับว่าดวงใครดีดวงใครจู่
กินจะอมให้หมดเลย
อี พี นี้เดี๋ยวไปรอดู อี พี หน้าคนมันคงไม่จู่ทุก อี พี หรอก อี พี หน้ามันต้องมีมั้งแหละเดี๋ยว
ใช่
อี พี หน้าเป็นปลาแซลมอน
อี พี หน้าตาท่านมั้งนะ
อ่า อี พี หน้าเป็นปลาแซลมอนเป็นหอยนางรม
เออ เออ
เป็นหมูหันอยู่ในแตงโมเนี่ย
เออ
แล้วก็กระเทียมพริกมะนาวหอมแดง
ใช่ เออเอออะไรก็ได้ได้มาเถอะเออเออถ้ารู้ว่ามีแซลมอนหรือพวกอะไรอย่างงี้ก็ชื่นใจแล้ว
อ๋อรอดู
อ๋อ
อี พี หน้าครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้เจ้าอัดด้วยจะได้ไม่ต้องกินแต่กระเทียม หอมแดง มะนาว
มะขาม
มะขามมะขามโอ้โหสมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่หว่า
แข็งแรงเนี่ยพวกเนี่ย แข็งแรงเลย
โอเคไปฝากไว้ด้วยครับชอบฝากกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์มาด้วยอยากให้เราทำอะไร อี พี นี้ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
อันนี้ให้เอาไปเลย พิจารณาอะไรสงสัย
พิจารณาไงเดี๋ยว
ว่ามันมีต้องไล่หลูเลย
ต่อไปต่อไปต่อแล้วต่อไปเราจะรู้แล้วถ้ามันเรียบเรียบเนี่ย
อ่า
มันต้องเป็นข้องที่เม็ดเล็ก
อ่า
หรืออะไรแต่พเยอะเนี่ยพเยอะเนี่ยดูง่ายจัดเลยว่ามันต้องเป็นช่องที่ชิ้นใหญ่
อะไรที่มันแปลกๆ
ใช่แต่เนี่ยอันเนี้ยบอกแต่ทีแรกเลยว่ามันต้องเป็น
แต่ว่า ที่อ่านที่อ่านได้ปลามันก็เรียบๆนะ
ปลานี้
แต่วันเนี้ย
เห็นไหม
เรียบปลาร้าอย่างเดียวเลยเพียวเลย
วันเนี้ย วันนี้มือมือมันไม่ดีเลยนะขนาดที่มันหยิบให้พี่ไม้หนึ่งอะยังได้ปลาร้าเลย
เออ
แต่เป็นปลาร้าที่มีมะนาวมีพริกมีกระเทียม
อ่างั้นมันครบไง
โอ้โห
อันนั้นครบไง
โอ้แย่ ไป เจอ อี พี หน้าครับโห